สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับในช่วงบ่ายเราก็จะมีตัวซองมาเพิ่มเติมให้ลูกค้าชมกันนะครับโดยตัวนี้จะเป็นตัวซอง เอส ยี่สิบห้า Ultra ครับที่ลูกค้าเห็นแล้วชอบใจก็เลยทักมาครับโดยมาช่วยอุดหนุนเป็นตัวดำแดงกับดำส้มครับตัวนี้สามารถใส่บัตรใส่เงินได้ครับที่ลูกค้าเลือกสีถูกโฉลกครับแต่ยังทำออกมาเป็น two-tone ดำเป็นหลักเนื่องจากว่าใส่ได้ทั้งออฟฟิศยีนลำลองครับตัวนี้ก็จะทำออกมาเป็นลักษณะร้อยเอวด้วยเหน็บเอวด้วยเป็นคู่ครับที่ลูกค้าเอาไปใช้กันก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่แวะมาช่วยอุดหนุนครับตรงนี้เราจัดการทำออกมาให้เรียบร้อยสวยงามกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra ครับตัวนี้เผื่อเคสเรียบร้อยแล้วส่วนต่อมาตัวนี้จะเป็นตัวซองแว่นครับที่ลูกค้าไปซื้อแว่นตัว Ray-Ban มาครับมันจะมีตัวการ์ดตัวเลนส์ครับที่มีหลากหลายมากที่ลูกค้าบอกว่าปัญหาคือพกยากเหลือเกินก็เลยเอาตัวนี้มาให้เราตัดครับเราทำออกมาเป็นซองทรงยืนครับผมสามารถที่จะเก็บตัวเลนส์แว่นที่เป็นตัวการ์ดด้านหน้าที่เป็นตัว clip-on ครับเวลาอยากจะใช้ตัวไหนเราก็หยิบออกมาใช้ได้ด้านในเรากั้นกลางเอาไว้ให้ครับตัวแว่นก็จะไม่เคาะกันไม่เสียดสีกันทำให้เป็นรอยหรือเสียหายตรงนี้ทำออกมาโดยพี่ลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวได้ส้มพี่ลูกค้าบอกว่าสีนี้แหละถูกใจมากก็เลยจัดการทำขึ้นมาให้ครับเราวัดขนาดตัวการ์ดออกมาที่เป็นตัว clip-on ให้พอดีครับผมไม่หลวมไม่ฟิตจนเกินไปหยิบใช้ได้สะดวกหนังเป็นหนังแท้ไม่เก็บความชื้นระบายความชื้นได้ก็เลยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะขึ้นคราบหรือทำให้ตัวแผ่นเลนส์เราเสียหายครับตรงนี้เราก็จัดการออกมาให้เรียบร้อยสวยงามก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่ช่วยชมคลิปกดติดตามและแวะมาอุดหนุนบางท่านบอกว่าอยากจะใส่อะไรก็ตามคิดไม่ออกเลยกับแบบเราออกแบบให้ได้ครับร้านเราอยู่ในคลองถมเซ็นเตอร์ดีด็อก สิบหกขีดสี่ ท่านไหนสะดวกก็แวะมาทักทายหรือมาชมคลิปกดติดตามเก็บไว้ได้ครับเผื่อจะใช้งานอะไรก็ค่อยมาอุดหนุนวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ